สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน พี่พรคู่รักต่างวัยไม่หยุดสวยล่าสุดขึ้นเขียงต่อทำศัลยกรรมตาสองชั้น ต้องบอกเลยว่ากำลังโด่งดังและเป็นที่ฮือฮาในโลกโซเชียล เมื่อโลกออนไลน์นั้นได้แชร์เรื่องราวของคู่รักต่างวัยที่กำลังโด่งดังใน ติ๊กต็อก โดยมีชื่อว่าน้องเว็บชายหนุ่มอายุ สิบเจ็ด ปี และพี่พรฝ่ายหญิงอายุ ห้าสิบแปด ปีโดยคู่รักนี้กำลังเป็นที่พูดถึงในโซเชียลเนื่องจากมีอายุห่างกันถึง สี่สิบเอ็ด ปีเลยทีเดียว และในเวลาต่อมาดังจนฉุดไม่หยุดจริงๆ เมื่อพี่พรคู่รักต่างวัยเตรียมเฉิดฉายหลังนายห้างประจักษ์ชัยจับเซ็นสัญญาค่ายไหทองคำหลังทำจมูกปรับโครงสร้างใบหน้า และต้องบอกว่าล่าสุดปังไม่ไหว พี่พรคู่รักต่างวัยไม่หยุดสวย หลังตัดไหมจมูกล่าสุดขึ้นเขียงต่อ ศัลยกรรมตาสองชั้นเพิ่ม โดยประจักษ์ชัยก็ได้ออกมาโพสต์ภาพล่าสุดหลังพี่พรคู่รักต่างวัยทำตาและระบุข้อความว่าพี่พรคู่รักต่างวัยตัดไหมจมูกขึ้นเขียงต่อ รอบนี้ต้องสวยเป๊ะเวอร์วัย ห้าสิบแปด ต้องเหมือนสาว สามสิบแปด เด้อ ขอบคุณวีแคร์คลินิกพัทยา by หมอแพรวท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ